จุงกะสวัสดีครับพี่น้อง
อืม
<laughs> กลับมาพ้อกันยามทุ่มครึ่งครับผม ก็มีโอกาสครับ
เอาลง
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผมได้มากินข้าวครับ บอสโจ เสี่ยนนท์ ซอนุช ซอบี แล้วก็อิหล่าเนาะ ก็เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งว่ามีผู้ใดแหน่เนี่ยครับพ่อเอ พ่อแหลม
นี่ข้างหลังเนี่ย ถึง
เปลี่ยนได้อยู่เด้
มันถึงรู้ว่าแบบนี้
เสี่ยอาม บอสโจ
แต่ว่าเปิดเครื่องอาทิตย์นั่นเลยดิ
นี่
ดำเบิดดำเบิดแต่ว่าประกอบ
เป็นร้านนี้ครับเป็นร้านประจำของบอสโจ บอสโจเพิ่นว่า ตำปูม้าอยู่นี่อร่อยอันดับหนึ่งของประเทศ ร้านหรูครับ
นี่ดิ
ก่อนออกไปงานครับคืนนี้ครับพี่น้องครับ
นี่เนาะ
เสี่ยอาม เป็นไงรู้สึกยังไงวันนี้ดีใจเนาะเป็นเกียรติมาก
เป็นเกียรติกิตติมศักดิ์นะครับเป็นร้านประจำบอสโจบอสโจบอ
แบบนั้นนี่เดียว
ใช่
กว่าอร่อยที่สุด
ลาบทอดมันมาแซ่บ
แสดงว่าไม่ธรรมดา
อืม
ลาบทอดมันก็แซ่บ
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติของเราสองคนมาก
เป็นเกียรติมากครับเดี๋ยวผมลองชิมก่อน
<laughs> เออเอา
อาหารว่าง
เอออาหารว่างเป็นไงอาหารว่าง
ว้ายขนาดอาหารว่างยังแซ่บปานนี้พี่น้อง
โอ้ยเกินไป <laughs> เนี่ยครับแล้วก็พี่แป๋ว
อันนู้นนะครับพ่อกับแม่น้องโซเชียล
พ่อกับแม่น้องโซเชียล <laughs> มาแล้วโอ้บ่ธรรมดา เดี๋ยวสิได้ไปยุโรปต่อครับบัดนี้พี่น้อง
เออ
นี่เก็บเงินเร็ว
ยุโรปตอนนี้เก็บเงินแล้ว
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วไปตัว
ไปแล้ว
ยุโรปก็แค่ปากซอย
เออยุโรปแค่ปากซอย
แม่นครับ
อืมจวดแล้ว
มีอย่างเดียวที่ไปไม่ได้ดวงจันทร์
คือ ดวงจันทร์เออ
ตามองครักษ์อยู่แล้วเราอะ
เออองครักษ์เนาะ นะครับตอนนี้อิหล่าไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับพี่น้อง
แม่น
ครับก็ บอกกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
ตำสั่งแล้วเนาะตำเนาะ
จวดพี่น้อง
ตำแล้วสั่งแล้วมาตำ
ช่วงนี้ครับอยู่ในการรออาหารครับพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ครับพี่น้องเหลืออีกประมาณ600คนสิฮอด30,000ครับ
ก็สั่งปลาดุกย่าง
กดติดตามครับพี่น้องผู้ใดบ่ได้ติดตามเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ บ่ได้ติดตาม ผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ครับอิหล่าบอสโจก็ ถึงไทยเป็นที่เรียบร้อย FC ทุกคนก็กลับมาไทยนำกันเด้อบัดนี้เด้อ มาเบิ่งคลิปอยู่ทางไทยเด้อบัดนี้ เนี่ย
กลับมาได้แล้วครับกลับมาได้แล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อีหลาก็กลับมาแล้วเด้
เดี๋ยววันนี้เนาะวันนี้เสร็จงานเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์เราก็จะกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนจัก 2-3 มื้อแล้วก็
ไปรายงานตัว
ไปรายงานตัวก่อนนะพี่น้อง เราก็สิกลับมาใหม่ ยาวๆแล้วก็พุ่นละ
เดี๋ยวผมไปส่ง เสี่ยเอ็ม แล้วผมก็
มา
รอ เสี่ยเอ็ม คือเก่า
<laughs> รอ ต่อเฮา
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว
ใส่นอใส่นอมาแล้ว
เนี่ย อาจ๊ะเอมาแล้วเวลามาแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวลูกนี่
โอ้จ๊ะเอ๋ ปาด
เป็นนั่นไง อาหารว่าง
อาหารว่าง
<laughs> เอาซิมบ่ละคำ ซิมบ่ละคำก่อน อาหารว่างแซ่บ โอ้เมื่อวานนะครับว่าบีว่าสิไปแบบจีบเป่า หมดไปหาขวดบินหม่องเลยแต่ละคน อยู่ตรงข้ามครับตรงข้ามร้าน
ไม่มีตำยังไง
วินม่องเลย แล้วก็พี่น้องครับกะ มื้อนี้เนาะ
หนึ่ง
มีโอกาสได้มานั่งกินข้าวร่วมกับ สุดยอด เป็นเกียรติหลายครับเป็นเกียรติหลาย
ขออนุญาตสวยก่อนเลยนะ
เนี่ยครับพ่อโจ
แบบแซ่บที่สุดแซ่บที่สุด
แซ่บที่สุดในโลก
ไอ้อันดับหนึ่งของโลก เนี่ย
เขากินผู้เดียวมาสามคน
โอ้ดีเด้อันหนานี่แม่ก็เห็น
ร้านส้มตำ
หนึ่งสอง
<laughs> สวัสดีมากินมื้อนี้ เลยสิอาเบิ่งเบิ่งมีหยังแหน่
มีน้ำสมุนไพร
มีบ่
มี
โอ้น้ำสมุนไพร แดงมะนาวโซดา น้ำเก๊กฮวย
ครับ
สิได้นอนมองทีมอนแล้วนอนมันจะดี
มื้อนี้ล่ะสิกลับเลยให้ว่าสิไปนำกันนี่
น่าจะกลับเลย
กลับเลย
บ่มีเล่นบ่ญี่ปุ่น
เป็นไดแน่ไปเที่ยวญี่ปุ่นม่วนบ่
นี่มือสุดท้ายพอดี
มันจะ
เออพูดละไอ้นี่เด้มี FC มาคอมเมนต์ว่าไอ้ให้เว้าเรื่องห้องน้ำญี่ปุ่นแน่ว่าซั่นเป็นจังได <laughs> วันนี้ลาก็จะได้เดินทางกลับ กลับอะไรนะ ที่ล่ะกลับไหนก่อน
ศรีสะเกษ
เออศรีสะเกษ มื้อนี้พวกผมแล้วงานก็สิกลับคือกันครับพี่น้องแล้วงานคอนเสิร์ตก็สิกลับ
โอ้ยจะสอดแจงเลยบ่
เพื่อแล้ว
สบาย
สบายสายแข็ง สายแข็งบ่มีนอน
ใช่
<laughs>
กินอะไร
ญี่ปุ่นไหม
กินผักไหม
ไปได้จานแล้วบ่
ผัก
มานั่งกับพ่อมาดูมา
ผักลาบ
นี่เลย
คนต้นเสียใจแห้งนะ
ครับผม
รอบหน้าต้องได้ไปแล้วบัดนี้ รอบหน้าจะไปซีมิงิอีกหน่อยก่อน
เออรอบหน้าไปยุโรปเนาะ
เฮ้ยมันจีบเสียงก็
เนี่ยสิเก็บไปนี่รอดได้นี่
เอกเอ้ยพอเอกแบบได้วิวแห้งก็พอเอก
เออ
ขึ้นไปสั่นเก่ามึงจะฟ้องมันจะสั่นหา
บ่ เอาพวกพ่อเกมไปใส่เนี่ย กลับแล้วบ่
อ๋อไปที่คุณบ่
โอ้ไปไหนฮะ
หน้าห้านแล้ว นะครับบอสโจครับหิวครับคิดฮอดอาหารไทย
ดิสนีย์แลนด์สุดยอดเลยบ่ผิดหวังเลย
เนี่ย
ดิสนีย์แลนด์มีเป็น ดีกว่านี้เลย
ของแท้เลยดิ
เยี่ยม ดีกว่าพาเลย
อีหยังบ่
แซ
ดิสนีย์แลน่ด์
บ ดิสนีย์แลนด์
งามบ่
หลานบ่ได้ไปแล้วพ่อจูว่าหลานไปลองให้เจอสอดแจ้งบ่ได้ไปน้ำจ่อย
<laughs>
แลกภาษีเงินญี่ปุ่น ได้หลายเฮียเพราะมันได้เป็นล้านพุ่นบ่ เป็นล้านเยนพุ่นบ่
แล้วบ่ฮู้จังจ้ะ นั่นแล้วพอจูแล้วสายแข็ง
ไป ยาวไหมไหน
แล้วบ่นอนแล้วก็
แซ่บไหม
ชอบมาก ขอเพิ่ม
เฮ้ยมันแซ่บเผยว่ะ ขนาดแค่แคบหมูด้วยนี่
กรอบยังว่าเพิ่นทอดจังได๋มันกรอบ
แคบหมูแซ่บเผยครับพี่น้อง
กินหลายเด้อผู้ใดเป็นหมู
มันได้หมู
หนึ่งสองสาม
เจ้า เจ้าแมวอ้วน
เจ้าแมวอ้วนเจ้าแมวเซา
อันนี้สายนอนนี่สายกิน
ไม่โยนพ่อก่อน
ก็ตัวเราตั้งฉายาให้เบิดทุกคนน่ะ
ระหว่างรออาหารครับ
เอาส่วนที่ได้หลายส่วนแท้
แคบหมู
อันนี้ซ่อนแกง
ครับพี่น้องครับจบจากตรงนี้กินเขาแล้ว
โอเคยัง
ตำปูม้าบ่
เนี่ย
เอาแล้วอันนี้ยังนี่
signature บอกตัวว่าอร่อย
คลาสสิก
แซ่บที่สุดในโลก
เอาคือลองปูม้า
บอตัวให้ระดับโลกเลยเนี่ย
อร่อย ระดับโลกครับ ตำปูม้านี่แต่ว่าปูม้ามันสดแห้งเนี่ยดูจากสายตาเด้
คือว่ามันหมูมามัน จะยอมปิดไง
ครับ
แต่มันแห้งๆเย็นๆแล้วยังไงหมูเย็นไม่เย็นๆยังไงลูก ลองปิดไง
คือดีแท้
signature เพิ่นตำส้มเย็น
Signature
เดี๋ยวให้มันหายเย็นจะไหม
อืม
เนี่ยกินคนเดียวเนี่ยเข้ากินคนเดียวสามหก
เป็นไง แม่
หมดไปแล้วหนึ่งครกเห็นไหม
เปรี้ยว
ใช่คนเดียว
<laughs> โอ้หมดแล้วหนึ่งหก
ครกเดียว
ประมาณสามหก
ประมาณสามครกไปอยู่
อ๋อเดี๋ยว
หลายโย
อย่าให้ต้อง ลองเบิ่ง ต้องลองเบิ่งครับพี่น้องครับ อืม นัวสมคำล่ำลือ โอเคครับพี่น้อง จบจากนี้ครับผมก็จะไปหน้างานกินซ่ารังสิต กินสารังสิต เสร็จจากงานคืนนี้ก็สิพากันกลับบ้าน ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านเขามาเป็นกลับบ้านจ้ะ
เรียง
กลับบ้านสองมื้อกลับมาอีก
ไม่อย่าง
<laughs>
ไม่อย่าง
โอเคครับพี่น้องพบกันใหม่ครับ